กรณีของDSI จะรับหรือไม่รับคดีเป็นคดีพิเศษเนี่ยแล้วมีคุณแม่ทางคุณแม่แตงโมไม่เห็นด้วยเนี่ยถือว่าตรงนี้DSI จะต้องนำมาพิจารณาด้วยไหม
ครับข้อคิดเห็นทางสังคม นะข้อคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนจากหลายฝักหลายฝ่ายจาก ทุกๆด้านนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นข้อคิดเห็นแต่เราว่ากันตามข้อเท็จจริง นะครับถ้าตามกฎหมายกรณีแบบนี้เราไม่สามารถที่จะ บอกว่าเราไม่รับเพราะ ทาง ญาติผู้เสียหายไม่มีความประสงค์เพราะนี่เป็นคดีอาญาแผ่นดิน คดีอาญาแผ่นดินต่อให้โทษนะครับเราฆ่าคนตาย แล้วเราว่าทางนู้นบอกว่าไม่เอาความ ไม่เอาความขอยอมความนะก็ไม่ได้ เพราะนี่เป็นอาญาแผ่นดิน นะครับ ดังนั้นก็เป็น เราจะฟังเรื่องเหตุผล นะครับก็เป็นหลักเป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่ง
กรณีของDSI จะรับหรือไม่รับคดีเป็นคดีพิเศษเนี่ยแล้วมีคุณแม่ทางคุณแม่แตงโมไม่เห็นด้วยเนี่ยถือว่าตรงนี้DSI จะต้องนำมาพิจารณาด้วยไหม
ครับข้อคิดเห็นทางสังคม นะข้อคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนจากหลายฝักหลายฝ่ายจาก ทุกๆด้านนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นข้อคิดเห็นแต่เราว่ากันตามข้อเท็จจริง นะครับถ้าตามกฎหมายกรณีแบบนี้เราไม่สามารถที่จะ บอกว่าเราไม่รับเพราะ ทาง ญาติผู้เสียหายไม่มีความประสงค์เพราะนี่เป็นคดีอาญาแผ่นดิน คดีอาญาแผ่นดินต่อให้โทษนะครับเราฆ่าคนตายแล้วเราว่าทางนู้นบอกว่าไม่เอาความ ไม่เอาความขอยอมความนะก็ไม่ได้ เพราะนี่เป็นอาญาแผ่นดิน นะครับ ดังนั้นก็เป็น เราจะฟังเรื่องเหตุผล นะครับก็เป็นหลักเป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่ง